เอากันแล้วนะครับผมก็ขอกราบเรียนท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็กำลังรับชมโฆษณาในรายการ The sunta สี่สิบหก Channel
She got two little horns and they give me a little bit.
ครับผมครั้งนี้เราก็จะมาลองเอ่อ cast เกมเอ่อ Roe กันนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นอะไรกันหรือเปล่านะ ก็ถ้า เอฟ พี เอส ตกประการใดก็ขอโทษไปณที่นี้ด้วยนะ โอ้โห เอฟ พี เอส นี่ตกระเนระนาด ไปแล้วจ้า เฮ้ย แต่เมื่อกี้ยังกับ เอฟ พี เอส มันสามสิบอัพนะ มุมนี้เหรอ ถึงมันจะสามสิบอะแต่ถ้ามุมนี้นี่ก็หายเลย เฮ้ย ก็พอได้อยู่มั้ง เฮ้ย แต่เมื่อกี้ยังกับ เอฟ พี เอส มันสามสิบอัพนะ ลงหมู่บ้านนี้ก่อนก็ได้ เรามา มันคงไม่น่าเสียหาย มีใครตามเรามาก็เพียงพอแล้ว ขอให้สามสิบอัพตลอดด้วยเถอะ ครับ จังหวะนี้เราก็ลองมา เฮ้ย เอฟ พี เอส สามสิบว่ะ รู้วิธีละ รู้วิธีแล้วจ้านายจ๋า ห้องส้วมไม่มีอะไรเลย ก็ถือว่าดีนะ หมู่บ้านนี้ขอยึดแล้วกัน โอเค เอ้ย ยี่สิบแปดพูดผิด ชื่อกระเป๋าแล้ว ข้างในมันเกงอีกอะ เกาะก็มา นี่ก็ต้องมี ดูสิ เช็คขนมเปียกปู ลูกซองมาแล้ว โอเค มา จังหวะนี้ โป๊ะ อ้าว เกลี้ยง ง่ายๆคือห้ามใส่เยอะ ใส่เยอะแล้วเดี๋ยว เอฟ พี เอส ตก กระเป๋าเวลทูมาแล้ว ปืนล่ะ กระเป๋ากูไม่ง้อกระเป๋าเวลสองหรอก เอ่อ เก็บแป๊บ ถามว่า happy ไหมก็ happy นะฮะ เพราะว่า เอฟ พี เอส ก็โอเค โอ้โห เช็ดขนมเปียกปูน พร้อม scope คูณสอง ชัดขนมเปียกปูน ไม่งั้นอย่างนี้ฮะ กดตัว บี เป็นกดรัวๆดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวปืนมันจะดีเกิน โอ้โห มันจะเกิดขึ้น ของไหนไม่จำเป็นทิ้งไป โอ้โห ได้ละ ได้ละ เจอละ เจอปืนในตำนาน งั้นเราต้องรีบเคลียร์ให้หมดก่อนแล้วเราไปอีกฝั่งหนึ่ง ต้องรีบเก็บ เหลือกูคนเดียวอีกแล้วเหรอ ตอนนี้คือมีแต่กระสุน เอ เค ไปก่อนแล้วกัน โอเค มาเดี๋ยวเราไปอีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วกันนะ คนเฮ้ย ถ้าคนแล้วไม่ควรมีคูณสองอยู่ในบ้านนะ โอเค ก็ถือว่าภารกิจเสร็จสิ้นสำหรับหมู่บ้านนี้แล้วก็ ขับรถไปอีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วกัน เอ่อ หมู่บ้านอยู่ตรงมาร์คสีเหลือง อ้าว เหลือกูคนเดียวเองเหรอ ทั้งเกม กูจะสู้ใครได้นะ เทคนิคง่ายๆนะครับ สำหรับการเล่นเกม อาร์ โอ อี ก็คืออยู่ให้ห่างจากศัตรูนะฮะ ไม่ แบบว่าแบบเวลาลงอะฮะ เฮ้ยเจอละ เวลาแลนนะฮะ หมายถึงแบบเวลาลงอะ เวลาลงแลนนะฮะ ลงที่ดินอะ ให้แบบออกไปไกลๆอะ แบบว่าไกลๆที่สุดอะ แบบว่าให้คิดว่าแบบเออคนอื่นน่าจะไม่ลงตามเรามา นั่นแหละครับ คือ จุดเด่นของ การที่จะเอาตัวรอดนะฮะ อืม ของไหนไม่จำเป็นทิ้ง ไปขับรถไปต่อ ไปหมู่บ้าน หวังว่าคงไม่มีคนมาหมู่บ้านเราแล้วกันนะ ไม่เป็นไรปะ ขอให้มีอะไรดีๆมั้งเถอะ เอาเอาเอาโห เอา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  รถแม่งเหินฟ้าว่ะ นึกว่าเสียงคนอื่นตลอดเลยฟังเสียงเท้าตัวเอง เดิมชันทั้งทั้งทีมขอแบบหรูๆเลย โห เอฟ พี เอส ตกเกลื่อนกลาด ตกใจ เกมอาจจะหน่วงๆนะฮะเดี๋ยวขอคิดเรื่องก่อน หน่วง เกียดปิดแล้วแบบว่า มันจะหาไม่เจอสักเอา พูดเลยเนี่ยงงปากกูพังหมดแล้ว เกาะเวลหนึ่งอย่างเดียว ลงไม่ได้ไม่มีที่ให้ลง ลงหน้าต่างแล้วกัน ตอนนี้ก็ต้องการที่เก็บเสียงแล้วก็ ที่ ถ้ามีที่ ถ้ามีที่เก็บเสียงกับ เอ่อที่เก็บกระสุนให้เพิ่มขึ้นก็ได้ก็จะดีมากนะฮะเก็บเก็บไปก่อน กระเป๋ากูเต็มอีกแล้ว ถ้าเราทิ้งอะไรก็มีแต่ทิ้ง นี่ไง เฮ้ยเก็บมาก่อนเพราะว่ามันยังมีประโยชน์ ประโยชน์ที่ว่าทำให้เราแบบว่าไม่ได้ใช้ของฟุ่มเฟือย มาที่เหลือหวังของสามอย่างเดียว ไม่เอาน่ะกระเป๋าสามกูไม่เอาเลยน่ะ เดี๋ยวร้องไห้น่ะ เฮ้ยดอดดอกไม่เอา ดูกัน กระสุนคือห้ามทิ้งเลย ทิ้งคือชีวิตเราจบนะครับผม จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ว่าโอ้โหเฮ้ยคุณบ้านดีไหมเฮ้ยใช่เนี่ย ไม่คุยเลยลองที่คุณแปดดิอยากรู้ถ้าเราที่คุณแปดเป็นไงเออหมดที่คุณแปดเออโอ้โหแตกมากเลย เดี๋ยวเปลี่ยนไปว่าก่อนที่มันจะเปลี่ยนไม่ทันโอเค นี่ก็เรียกว่าดูซิว่าของบ้านนั้นมันมีอะไรน่าใช้บ้าง บ้านนี้คุ้มนะดูราคาที่กูไปนะถ้ากูราคามันจะได้หรอ มีสามสิบวินะอืม อย่างน้อยต้องคนบ้านนะ ไม่ใช่มีติดละอืมไอ้นี่คนนี้ละ นะ เฮียรถว่ะ ถ้ากูอยู่ นาทีหนึ่งเลือดกูได้มีทางหายแน่ๆ เฮ้ย ยูลิงไอ้สัส สัตว์คูณสี่นี่สุดกูก็ได้ไอ้สัตว์เอ้ยเอาของเอาของออกเอาของออก เอาเนี่ยออกเอาของสี่มา เยี่ยม ไอสัตว์ที่ว่างไม่พออีกเอาปืนพกบวกไป เยี่ยมเออเดี๋ยวไปด้วย เยี่ยมไอสัตว์กูสักกูยอมเสียปืนพกกูเลยเนี่ย สัตว์ที่ว่างกูไม่พออีก พร่องตาย กูต้องเอาเฮียอะไรออกมั้งเนี่ย เออเฮียกูเอาคูณสองกูออกไล่สัตว์มา เออชิบหายก็กูจะเก็บได้ อ๋อ โหสัตว์อีกสามสิบสามวิ อีหอยผัดเผ็ด อีเห็ดต้มยำ เหลืออยู่สิบเอ็ดคน ไอ้สัตว์เอ้ย อีกสิบเอ็ดวิกูจะไปไหนได้วะ นี่กูต้องปั๊มยางเดียว เอ้ยไอ้สัตว์ รถ โอ้โห กูเจอรถในตำนานท่านผู้ชม มา วงบีบแล้วไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้สันหมาเอ้ย สัตว์เอ้ย มาไอ้แค่มา ไป ไม่เคยมาท่านผู้ชม แอะเลยอะ โห นี่สโคปคูณ สอง ไม่ใช่ มาเฮีย ได้ยินเสียงแล้ว กูเจอคนละไอ้เฮียกูเห็นคนละ เฮียกูเห็นคนละ โอ้โห ไอ้สัตว์เอ้ย มึงขว้างระเบิดให้กูเลยเหรอ กูตายเพราะระเบิด มึงฟูเลยสิมึง ท่านผู้ชมครับ หลังจากวันนี้เสร็จก็หัวเราะนิดหน่อยนะ ที่เราตายแบบอนาถา ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า เฮ้ย เครียดเลยเนี่ย สวัสดีครับผม เจอกันใหม่ จุ๊บจุ๊บรักทุกคนนะครับ